ผมแบ่งงานหลังนี้ออกเป็น 4 โซน 4 จุดละกันในการต่อเติมนะครับ ด้านหน้าตรงนี้ก็จะเป็นกันสาดด้านข้างก็จะมีลานอเนกประสงค์และด้านหลังอีก 2 โซนเป็นเกี่ยวกับห้องครัวห้องซักล้าง สวัสดีครับ สวัสดีคุณลูกค้าทุกท่านครับ มาพบกับผมบุ๊ค Triple K by PS Decor ฮะ วันนี้ครับเป็นอีกหนึ่งวันที่จะมารีวิวแบบจุๆแน่น ๆ เกี่ยวกับงานต่อเติมของทาง Triple K นี่เองฮะ แต่ก่อนจะพาไปรีวิวให้เป็นไอเดียนะฮะ ฝากสักนิดเช่นเคย กดติดตามกด Subscribe ไว้จะได้ไม่พลาดไอเดียดีๆนะฮะ เพราะนอกจากงานกันสาดงานต่อเติมงานบิ้วอินแล้วเรายังมีของทาง PS Decor อีกบริษัทนะครับที่เป็นงานเกี่ยวกับภายในผ้าม่าน มุ้งลวด วอลเปเปอร์ ฟิล์มกระจกแทบจะครบวงจรกันเลยทีเดียวนะฮะ ฝากไว้ด้วยนะครับ ผมเองมาอยู่ที่บ้านของคุณลูกค้า โครงการหมู่บ้านธนา Habitat Grove พระราม 5 นครอินทร์นะครับ เป็นบ้านเดี่ยวแฝดสไตล์โมเดิร์นนะฮะ วันนี้ครับลูกค้าได้ใช้บริการเกี่ยวกับงานต่อเติม เราต้องใช้คำว่าแทบจะรอบบ้านเลยทีเดียว ผมแบ่งงานหลังนี้ออกเป็น 4 โซน 4 จุดละกันในการต่อเติมนะครับ แต่เดี๋ยวผมจะเดินไล่ไปจากหน้าบ้านที่ยืนอยู่ตรงนี้ อ้อมไปจนสุดด้านหลังนะฮะด้านหน้าตรงนี้ก็จะเป็นกันสาดด้านข้างก็จะมีลานอเนกประสงค์และด้านหลังอีก 2 โซนเป็นเกี่ยวกับห้องครัวห้องซักล้างนะครับ เริ่มกันเลยดีกว่านะครับ ตรงนี้ครับยาวเลยเห็นไหมครับ ตั้งแต่เปิดคลิปมาก็จะเห็นอยู่แล้ว ยาวตลอดแนวตัวบ้าน นั่นก็คือกันสาดหน้าบ้านโรงรถนั่นเอง คล่อมไปเลยนะฮะตรงนี้เนี่ยที่พื้นที่ปูนที่ยืนอยู่ตรงนี้ จนถึงแนวบริเวณนี้คือพื้นที่จอดรถนะครับของบ้านแฝดธนาฮาบิแทตเนี่ยจอดรถได้ 2 คันนะครับส่วนตรงนี้เป็นบริเวณสวนหน้าบ้านนะครับซึ่งลูกค้าน่าจะจัดสวนในอนาคตอยู่แล้ว ตรงนี้เนี่ยบางท่านก็อาจจะขยับหลังคากันสาดเมตร50 2 เมตร เหลือพื้นที่ outdoor ไว้บ้าง แต่ของหลังนี้ลูกค้าใช้เต็มพื้นที่เลยนะครับก็คือให้ตัวกันสาดแนวกันสาดเสมอกันคลุมไปถึงแนวรั้วเลยนะครับคืออาจจะไม่ได้เน้นปลูกต้นไม้ละตรงนี้อาจจะเป็นพื้นที่นั่งเล่นในร่มไป เพราะด้านข้างบ้านฝั่งนู้นยังมีพื้นที่รับแสงเป็นสีเขียวได้อยู่ ฟังก์ชันของงานกันสาดครับ วัสดุ material ที่ใช้ตัวยอดฮิตเลยในปีที่ผ่านมา ก็คือเจ้าตัว Metal Sheet PU Foam นะครับ ลูกค้าเลือกเป็นท้อง PU Foam คุณสมบัติก็คือกันเสียงกันร้อนได้ระดับหนึ่งอยู่แล้วนะครับ สีที่นิยมใช้กับท้องเรียบตัวนี้ก็คือสีขาวนะฮะ 8-90% ของปีนี้สีขาวถือเป็นพระเอกเลย แต่ก็จะมีสีใหม่ๆแซมมาบ้างนะครับ นอกจาก PU Foam สีขาวแล้วเนี่ยจริงๆ แล้วเขายังมีสีดำสีออกเงินเมทัลลิกนะครับ รวมไปถึงพวกลายไม้ด้วยนะ ปีนี้ก็จะเป็นลายไม้มาแรงเช่นกันนะฮะ มีบางผลงานที่เราทำไว้อย่างที่ insert ให้ดูอย่างนี้ ลายไม้ก็เป็นอีก choice เป็นทางเลือกได้นะครับ แต่ถ้านิยมสุดๆ สีเรียบๆ ก็คือสีขาวตัดกับโครงเหล็กสีดำก็จะเป็นคู่ two-tone แบบโมเดิร์นหน่อย มาพร้อมกับไฟดาวไลท์ซึ่งใส่ไว้ประมาณ 3 จุด และตรงด้านหน้าตรงนี้นะครับ เป็นรางน้ำฝนเป็นสแตนเลสพับเลยนะครับ เราทาสีท้องสแตนเลสให้เข้ากับโครงเหล็กไว้นะครับ แล้วก็มีท่อน้ำทิ้งเกาะกับเสาแต่งมาแบบนี้นะครับ ปล่อยออกหน้าบ้าน ส่วนด้านหน้ากันสาดนะครับ สังเกตดีๆ เราจะใช้ เป็นเหล็ก turn กันนะครับเราจะไม่ปล่อยให้เห็นรางน้ำฝนเปลือยๆเราจะใช้เป็นเหล็กหน้า4หน้า6 turn กันซ้อนกันตกแต่งให้เป็นกันสาดสไตล์โมเดิร์นตลอดแนวทั้งด้านข้างและด้านหน้าเลยอันนี้คือสิ่งที่เราทำเป็นมาตรฐานให้ลูกค้าทุกรายอยู่แล้วสวยๆแบบนี้เลยนะครับอันนี้คือเรื่องของฟังก์ชัน material วัสดุนะครับแต่สิ่งที่เป็นฐานรากความแข็งแรงเราก็ไม่ทอดทิ้ง3จุดที่เห็นว่าเป็นเสาแต่งแบบนี้นอกจากเสาแต่งที่ช่วยเรื่องความสวยงามและรับน้ำหนักแล้วเพราะว่าเหล็กเขาเยอะเนาะเขาก็ต้องรับน้ำหนักได้ดีกันสาดมันทิ้งเอนลงมาเนี่ยประมาณไม่เกิน5องศาน้ำหนักมันถ่ายลงเสาคู่หน้าหมดเลยเพราะฉะนั้นเหล็กคู่หน้าต้องแข็งแรงหน่อยแน่นหน่อยการดีไซน์เป็นเสาแต่งช่วยรับน้ำหนักแต่สิ่งที่ช่วยรับน้ำหนักเป็นพระเอกอยู่ข้างล่างที่ผมเหยียบอยู่ครับลึกลงไป6เมตรเป็นเสาเข็ม6เหลี่ยมลึกถึง6เมตรเลยเราใช้ตัวยาวสุดเลย6เมตรนะครับแล้วไม่ได้ใช้แค่ต้นเดียวเราใช้ถึง3ท่อนต่อหลุมนะมีเสาเข็มอยู่เนี่ย3หลุม3จุดเลย insert ให้ดูจะเห็นนะครับเรากดลงไปกันถึง6เมตรลึกสุดถือว่าเพียงพอครับกับงานโครงกันสาดที่ไม่ได้มีน้ำหนักไม่ได้มีโครงสร้างผนังอะไรหนักมากเข็มหกเหลี่ยมถือว่ารองรับได้สบายๆโอเคครับอันนี้ก็จะเป็นในส่วนกันสาดหน้าบ้านโรงรถเนี่ยยาวลงมาเลยอันนี้พาเดินชมแล้วนะครับก็จะมาสุดตรงแนวตัวบ้านพอดีพอดีตรงนี้ก็มีรางน้ำฝนรับไว้อีก1จุดนะครับด้วยความที่ตรงนี้มันยาวมากกว่า 7-8 เมตรเพราะฉะนั้นท่อน้ำทิ้งอย่างน้อยๆควรจะมีสัก2จุดพระเอกจุดแรกหน้าบ้านผ่านไปแล้วอ้อมมาทางนี้ฮะ ตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนด้านข้างบ้านคอนเซปต์ธีมไม่หนีกับหน้าบ้านตัวกันสาดยังคงใช้เจ้าตัว Metal Sheet PU Foam แต่เห็นไหมครับมีอะไรเปลี่ยนไปมี2จุดครับที่ลูกค้าสั่งขอแสงหน่อยนะครับก็คือเราได้นำตัวเป็นลอน Metal Sheet โปร่งแสงแบบขุ่นนะครับวัสดุจริงๆคือไฟเบอร์กลาสแต่เขาจะทำเป็นลอนแบบ Metal Sheet เพื่อให้มุงและต่อลอนกันได้หน้ากว้างแผ่นประมาณ70กว่าเซนนะครับได้แสงลงมาสบายๆแล้วก็มีไฟดาวไลท์ใส่ไว้3จุดเหมือนหน้าบ้านเลยนะครับรางน้ำฝนนะครับตรงนี้อยู่แนวรั้วชิดรั้วเลยรางน้ำฝนเราใส่ไว้ตลอดแนวเป็นสแตนเลสทาสีให้เหมือนโครงเหล็กท่อน้ำทิ้งลงมาเรียบร้อยนะครับอันนี้คือในส่วนของงานกันสาดด้านข้างบ้านเป็นลานอเนกประสงค์มุมด้านข้างบ้านลูกค้าตรงนี้จะไม่ได้เป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าเป๊ะจะเป็นกึ่งๆเหมือนคางหมูเราก็ทำตามพื้นที่เลยบริเวณนี้จะมีพื้นเพิ่มเข้ามาแล้วจะไม่เหมือนหน้าบ้านที่มีแค่กันสาดตรงนี้นะครับเป็นพื้นที่เราเทคอนกรีตใส่ตะแกรงเหล็กไว้อย่างแน่นหนาและที่สำคัญฐานรากตรงนี้ครับเราลงเป็น micropile ไว้ทั้งหมดเลยลึกถึง last 10 bolt เขาเช็คทุกจุดนะครับคือลึกถึงชั้นดินดานนั่นเองตอนทำงานทีมโฟร์แมนทีมช่างเราถ่ายรูปส่งตอนเช็คโบเขาให้ลูกค้าดูตรวจสอบด้วยทุกเคสนะฮะอันนี้สบายใจได้สบายใจได้ตลอดแนวตรงนี้เป็นเข็ม micropile หมดเลยนะครับเสร็จปุ๊บลง footing ใช้ขนาดเมตรคูณเมตรเป็นเข็มฐานแผ่เลยนะครับแล้วก็เทคอนกรีตพร้อมตะแกรงเหล็กและปูกระเบื้องกระเบื้องเนี่ยลูกค้าเป็นผู้จัดหาเลือกตามที่ชอบสเปคที่ใช่จัดมาได้เลยนะครับซื้อมาพร้อมยาแนวเราปูให้สวยๆแบบนี้ตรงไหนที่มีท่อ service พวกบ่อบำบัดบ่อต่างๆเราจะใส่เป็นฝาสแตนเลส 6-8 นิ้วแบบนี้ไว้ให้ ไม่มีกลิ่นไม่มีสัตว์ประหลาดแมลงใดๆขึ้นมาแน่นหนามากนะครับปิดสนิทกลิ่นไม่โชยนะครับอันนี้จะเป็นในส่วนของลานอเนกประสงค์ข้างบ้าน ส่วนฐานรากที่ย้ำว่าไมโครพายเพราะอนาคตลูกค้ามีโอกาสที่จะเปลี่ยนแปลงตรงนี้เป็นห้องได้ แต่ถ้าท่านใดอยาก save cost คิดว่าไม่ทำเป็นห้องเป็นลานอเนกประสงค์แค่นี้ใช้เป็นเข็มหกเหลี่ยม ลึก 6 เมตร ลงแบบกระจายปูพรมได้เช่นกันไหนๆพูดแล้วนะฮะเลยพูดเป็นอีกไอเดียเป็นอีกเกร็ดหนึ่งไว้แล้วกันเผื่อเป็น choice ไว้ให้นะฮะว่าลานแบบนี้ก็ไม่ได้จำเป็นต้องไปเป็นไมโครพายเท่านั้น สามารถใช้เป็นหกเหลี่ยมเป็นอีก choice หนึ่งได้ connect ต่อเข้าไปที่โซนที่ 3 และโซนที่ 4 ที่ผมเกริ่นไว้ นั่นก็คือเจ้าครัวที่เป็นพระเอกหลังบ้าน แทบจะต้องต่อเติมกันทุกหลังอยู่แล้ว และโซนห้องซักล้างที่ลูกค้าแยกเป็นสัดส่วนไว้อยู่หลังบ้านตลอดทั้งแนวแบบนี้เลย เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันครับว่ามีฟังก์ชันอะไรในครัวกันบ้างปะ โอเคครับ ขยับเข้ามาด้านหลังแล้วนะฮะในส่วนของห้องครัวและด้านในสุดตรงนู้นเลยคือห้องซักล้าง เดี๋ยวเราจะเดินไล่กันเข้าไป พอพูดถึงตรงโซนห้องครัวแล้ว เช่นเคยครับ ไม่พูดไม่ได้ไม่เกริ่นไม่ได้ นั่นก็คือเจ้าตัวแพ็กเกจต่อเติมสุดคุ้มของทาง Triple K เรานะครับ ซึ่งตรงนี้ลูกค้าก็ได้ใช้ในส่วนแพ็กเกจสุดคุ้มในการต่อเติมห้องครัว เช่นกัน 10 ตารางเมตรขึ้นไปใช้ได้เลยคุ้มมากๆ ในส่วนนี้ห้องครัวลูกค้าก็เฉลี่ยอยู่ราวๆ10 ตารางเมตรรวมซักล้างแล้ว อันนี้คือใช้แพ็กเกจร่วมกันได้นะครับ เริ่มอย่างนี้ดีกว่าแพ็กเกจได้อะไรบ้าง ในส่วนของครัวเนี่ยแพ็กเกจผมไล่บนลงล่างก็คือได้ตั้งแต่หลังคาเป็น metal sheet PU เลย เราให้เป็น PU หนา 1 นิ้วนะครับ กันเสียงกันร้อนมีรางน้ำฝนสแตนเลสพร้อมท่อน้ำทิ้งติดตั้งให้ครบองค์ประกอบเลยนะครับ ถัดลงมาเป็นฝ้ายิปซัมแบบนี้เลย เป็นยิปซัม9 มิลฉาบเรียบทำสีพร้อมกับไฟดาวไลท์เป็น panel แบบนี้เลย เฉลี่ยตามระยะความกว้าง มีช่อง service ที่เห็นมีแสงลงมาแบบนี้นะครับ ขนาด 60 คูณ 60 แถมให้อีก 1 ชุด ด้านข้างด้านหลังผนังทั้งหมดก่อด้วยอิฐมวลเบา ฉาบทำสี หรือจะเลือกเป็นลูกค้าซื้อกระเบื้องมาเราปูให้ได้ อันนี้ก็อยู่ในแพ็กเกจหมดนะครับเคาน์เตอร์ครัวแบบนี้เราให้กันถึง 5 เมตรเลย ลูกค้าเลือกได้แล้วแต่ layout ของบ้านแต่ละหลัง ส่วนใหญ่ลูกค้าก็จะทำกันอยู่ประมาณสัก 4-5 นั่นแหละนะครับ ประตูกระจกอลูมิเนียมแบบนี้มีให้ด้วย 1 ชุดนะครับ เลือกได้จะเป็นบานเลื่อนสลับแบบนี้ หรือจะเป็นบานผลัก บานแขวนเราให้ได้ถึง 3 choice เลย เลือกได้นะครับ อันนี้เป็นในส่วนของแพ็กเกจอีกเช่นกัน ระบบปลั๊กอย่างเงี้ยเราให้ได้ถึง 5 จุด เดี๋ยวเรามาเลือก mark กันได้ว่าลูกค้าจะวางอุปกรณ์ไว้ตรงไหน ระบบน้ำดีน้ำทิ้งนี่ซิงค์น้ำรวมถึงด้านในเครื่องซักผ้าเดินไว้ให้อีกในแพ็กเกจรวมไว้ 2 จุดนะครับ งานเทพื้นคอนกรีต วางตะแกรงเหล็ก งานคานคอดินอยู่ในแพ็กเกจแล้ว รวมไว้เรียบร้อย เห็นไหมพูดมาถึงขนาดนี้ถ้านึกย้อนกลับไปดีๆ 80-90% เลยแทบจะ cover โครงสร้างทั้งหมดในแพ็กเกจแล้วถึงเรียกว่าเป็นแพ็กเกจสุดคุ้มนั่นเองนะฮะแต่สิ่งที่ไม่รวมที่เราอยากจะให้ลูกค้าไปเลือกช้อปปิ้งจัดซื้อเองตามสเปคที่ชอบแบบที่ใช่ประกอบไปด้วยกระเบื้องนะครับกระเบื้องพื้นกระเบื้องเคาน์เตอร์แบบนี้กระเบื้องผนังแบบนี้ช้อปปิ้งได้เลยกระเบื้องมีหลากหลายมากนะครับกระเบื้องพร้อมยาแนวส่วนถัดมาที่ซื้อเองอีกเช่นกันก็คือพวกอุปกรณ์ครัวแบบนี้แหละครับเตา hood sink หน้าบานเหล่านี้มันเป็นเรื่องของสเปคดีไซน์ความสวยความชอบอีกเช่นกันให้ลูกค้าเลือกช้อปปิ้งจัดซื้อมาให้เราได้เลยแต่ให้ลูกค้าซื้อก็จริงนะครับตั้งแต่กระเบื้องอุปกรณ์ครัวเนี่ยแต่ค่าแรงติดตั้งไม่ต้องไปจ้างใครมาแล้วให้เสียค่าใช้จ่ายเพิ่มค่าแรงติดตั้งทั้งหมดอยู่ในแพ็กเกจต่อเติมสุดคุ้มเราติดตั้งให้หมดเลยแบบนี้เลยนะครับกระเบื้องปูให้ซิงค์เตาติดตั้งให้ดูสิข้างในกระเบื้องเรายังปูให้เลยเรียบร้อยเก็บงานเรียบร้อยทั้งหมดไม่ได้ปล่อยให้เป็นปูนดิบๆเปื่อยๆแน่นอนนะฮะอันนี้ลิ้นชักเนาะนี่ลิ้นชักเราก็ติดตั้งให้เห็นไหมด้านในตรงนี้ปูให้หมดอันนี้เป็นช่องถังแก๊สนะฮะช่องถังแก๊สพูดง่ายๆว่าลูกค้าซื้อมาแค่อุปกรณ์ครัวกับกระเบื้องอะไรที่เกี่ยวกับความสวยงามเรื่องสเปคให้ช้อปปิ้งเองเท่านั้นเองที่เหลือปล่อยเป็นหน้าที่เราได้ห้องจัดเต็มสวยๆแบบนี้เลยเคาน์เตอร์ชุดนี้ก็ปาเข้าไปเกือบ5 เมตรเหมือนกันนะครับพูดถึงแพ็กเกจแล้วจะเห็นภาพง่ายขึ้นเห็นไหมฮะห้องครัวห้องซักล้างลูกค้าใช้แพ็กเกจนี้นะครับแต่ฐานรากของธนาฮาบิแทตเนี่ยพอลงเจาะลึกเกี่ยวกับโครงการนี้นะครับที่เรามาทำหลังนี้เนี่ยธนาฮาบิแทตแทบจะทุกที่นะถ้าจำไม่ผิดที่เราเคยไปทำมาเนี่ยฐานรากตรงบริเวณโซนครัวเป็นเสาเข็มโครงการลงไว้ให้แล้วอ่ะก็ save ลูกค้าไปได้อีกเพราะว่าไม่ต้องมาลง micropile แล้วเมื่อสักครู่ข้างบ้านเราลง micropile เพราะมันเป็นพื้นสนามหญ้าเดิมต้องมีฐานรากตอนซื้อตัวบ้านตรงนี้เป็นพื้นปูนมีเข็มไว้ให้เรียบร้อยเลยเชื่อมกับตัวบ้านตรงเนี้ยต่อเติมได้เลยวิศวกรโครงการแจ้งไว้เรียบร้อยตรงนี้ครับถัดเข้ามาโซนอันนี้โซนที่3เนาะครัวเนาะโซนที่4คือซักล้างนะครับห้องนี้เฉลี่ยประมาณ 4-5 ตารางเมตรมีประตูกระจกอลูมิเนียมกั้นโซนนี่แยกระหว่างครัวกับซักล้างลด step พื้นลงมาประมาณ 5-7 เซนถ้าดูจากสายตาเพื่อตรงนี้มันเป็นโซนเปียกจริงจังเลยน้ำจะได้ไม่เอ่อล้นเข้าครัวนะครับตรงนี้ลูกค้าใช้แพ็กเกจร่วมกับครัวประตูเราแถมไปแล้ว1ชุดอันนี้ลูกค้าเพิ่มอีกแค่1ชุดเท่านั้นเองแล้วก็เพิ่มหน้าต่าง1บานอะไรที่นอกเหนือจากแพ็กเกจสอบถามได้สอบถามราคาเป็น option เอาไว้พิจารณาได้เพิ่มได้นะครับถัดเข้ามาในห้องนี้ก็มีช่อง service เพิ่มให้1ช่องนะครับกระเบื้องปูเป็นสเปคเดียวแบบเดียวกันลายเดียวกันกับครัวนะครับสุดตรงนี้เป็นหน้าต่างข้างนอกเป็นแทงละลูกค้าไม่ได้ทำไปถึงแทงตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของโซนซักล้างแต่ว่าฐานรากตรงเนี้ย เดิมทีอย่างที่ผมเกริ่นไว้เมื่อสักครู่คือฐานรากโครงการนะเขาจบแค่ตรงนี้เลยครับ ตรงเนี้ยพื้นที่เดิมเป็นสนามหญ้า ตรงเนี้ยไม่มีเข็ม เราเลยมาลงเป็นเข็มไมโครพายไว้ให้อีก 2 จุดนะครับ เพราะฉะนั้นตรงเนี้ยแข็งแรงเท่าๆกับตรงนี้เลย เป็นอีกหนึ่ง EP ที่รีวิวได้สนุกและหวังว่าจะได้เป็นไอเดียให้กับคุณลูกค้าทางบ้านไม่มากก็น้อยแน่นอนนะครับ สนใจก็ช่องทางด้านล่างติดต่อเข้ามาได้ทั้งหมดเลยสะดวกทางแชทไลน์ทาง inbox หรือจะโทรก็ได้ และที่สำคัญย้ำอีกนิดอย่าลืมเรานะฮะ กด Subscribe ไว้จะได้ไม่พลาดไอเดียดีๆ คลิปยาวๆในช่อง YouTube แบบนี้ รวมถึงคลิปสั้นไปติดตามกันได้ในช่อง TikTok ก็มีคลิปสั้น และช่อง Short ที่เราตัดเป็นคลิปสั้นลงไว้ช่อง Short จะเป็นฟังก์ชันของ YouTube สะดวก TikTok สะดวก Short ได้หมดเลยเป็นคลิปสั้นถูดูกันเพลินๆเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยมากมาย ไม่ใช่แค่งานต่อเติม มีทั้งบิ้วอินผ้าม่าน มุ้งลวดหลากหลายที่เรามีให้บริการแทบจะครบเลยนะครับ พื้นที่บริการเรากรุงเทพเนี่ยกับปริมณฑลเนี่ยไม่มีค่าใช้จ่ายในการวัดพื้นที่นะครับ ตัวจริงเสียงจริง Triple K กับ PS Decor ต้องไม่เก็บเงินค่าวัดพื้นที่หน้างาน ยกเว้นต่างจังหวัดคิดตามระยะทางเท่านั้นเองนะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับ Triple K และ PS Decor เราวัดงานจริง ขายงานจริง ไม่มีทิ้งงานแน่นอน แล้วพบกัน EP หน้าจะนำผลงานสวยๆ มาฝากอีกเช่นเคย วันนี้ขอบพระคุณและไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ